ครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับก็วันที่2นะครับ เมษายนนะครับ 2567 นะครับ ก็มาเลี้ยงควายนะครับ ตอนเช้าก็หยิบโทรศัพท์นะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ ว่านี่ครับทุ่งควายของผมนะครับ บรรยากาศเลี้ยงควายตอนเช้านะครับ ครับก็เดินถ่ายนะครับ โดยใช้ ขาอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ เพื่อป้องกันการสั่นนะครับ แล้วก็ให้จับโทรศัพท์ง่ายๆนะครับ ก็ลอง ถ่ายเทคนิคต่างๆนะครับ ผสมไปในคลิปนี้นะครับ เนี่ยครับก็เลี้ยงควายตอนนี้มีอยู่ นะครับ28 ตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับพอคัดไว้นะครับ เพื่อเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ปีหน้านะครับ ครับ นี่เป็นแปลงที่ผมเช่าไว้นะครับ ก็จะหมดสัญญาสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ต้องไปเลี้ยงในพื้นที่ในคอกควายของผมนะครับ เหลืออีก40 ไร่นะครับ แล้วก็ของ ป้าไลลุงป๊อตนะครับ ให้ไว้อีกประมาณเกือบ30 ไร่นะครับ ที่ให้เลี้ยงนะครับ ครับก็ โดยส่วนตัวนะครับ ผมนะครับนนท์นะครับ ก็จะมีเรื่องการเลี้ยงควายนะครับ แล้วก็มี รถแมคโคร6 ตันนะครับ ก็ทำงานทั่วไปกับการเกษตรนะครับ รับจ้างบ้างนะครับ กับญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็มีรถ6ล้อดำ5คิวนะครับ เป็น6ล้อดำดินนะครับ ก็ใช้ร่วมกับรถแมคโครนะครับ ท่านใดนะครับ ที่จะขายไม้ยูคานะครับ ผมก็ยินดีไปรับเหมาในไร่ในแปลงนะครับ ก็หลายๆงานนะครับ ที่มีคนถามว่า ไปได้ไหมไปได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยฮะส่วนใหญ่ก็ คือไม่ได้รับจ้างแมคโครเป็นอาชีพนะครับ แล้วผมเองก็ยังมีไร่อ้อยนะครับ ซึ่งหน้าที่ผมเองก็ต้อง ขับรถแทรกเตอร์พรวนดินในร่องอ้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถฟอร์ดรถพรวนดินในร่องอ้อย รถคูโบต้านะครับ ก็ส่วนตัวนะครับที่ใช้เครื่องจักรหลักๆนะครับ ปัจจุบันก็4ตัวนะครับ ก็จะมี รถไถฟอร์ดรถคูโบต้าเข้าร่องอ้อยนะครับ แล้วก็รถแมคโคร รถ6ล้อดัมนะครับ ส่วนงานเสริมนะครับ จะเป็นการขับรถ อีแต๊กต่อสาลี่เข็นนู่นเข็นนี่ในไร่ในนานะครับ แล้วก็รถตัดหญ้าก็เป็นคูโบต้าตัดหญ้านะครับ แล้วก็มีดัมเปอร์นะครับ เป็นดัมเปอร์ งานก่อสร้างนะครับ เอามาตักขี้ควาย ตักดินรายย่อยในฟาร์มนะครับ เนี่ยครับ โดยปกติชีวิตแต่ละวันก็ไม่ได้หยุดอยู่แล้วนะครับ แต่มีความสุขนะครับ เพราะว่า เราทำงานส่วนตัวเรานะครับ เห็นความคืบหน้าของงานนะครับ เห็นเสร็จเวลาได้ตามเป้าหมายนะครับ ก็แค่นี้ก็มีความสุขนะครับ ยามว่างก็ หายิงนกนะครับ ในสวนนะครับ ก็ด้วยลูกกรด CZ 457 นะครับ เป็นปืนถูกกฎหมายนะครับ ก็เป็นกิจกรรม สำหรับ ชิวๆแบบผู้ชายนะครับ เข้าป่าเข้าสวนนะครับ นี่ก็คือไลฟ์สไตล์ของนนท์ชาแนลนะครับ นนท์รถแมคโคร และก็ นนท์เกษตรฟาร์มนะครับ เป็นช่อง YouTube นะครับ ก็มีสาระบันเทิงผสมนะครับ ก็ฝากทุกท่านพี่น้องนะครับ ติดตามรับชมนะครับ ตามช่อง YouTube ผมได้นะครับ ก็จะลงเกี่ยวกับรถแมคโคร เรื่องเกษตร เลี้ยงควายนะครับ เรื่องงานบวชงานแต่งนะครับ ต่างๆ ก็จะลงไปในนั้นนะครับ ก็จะแยกเป็น 3 ช่องนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ